ดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวหนองคายสิมาเฮ็ดหยังพี่น้อง เบิ่งดูนี่ บ่าวหนองคายสิมาเฮ็ดข้าวอบหม้อดินพี่น้อง เมนูล่อเด็กๆ เนาะพี่น้องเนาะ มีหยังแด่เครื่องปรุง มีข้าวนะครับ ข้าวสวย ข้าวเจ้าผสมข้าวเหนียว ข้าวเจ้าสองส่วน ข้าวเหนียวส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็แช่น้ำไว้ 2 ชั่วโมง แช่น้ำไว้นะครับพี่น้อง แล้วก็สิได้หน้าตาแบบนี้ อันนี้เครื่องมันมีหยังแด่ เครื่องมันมีนะครับ ไอ้นี่เนื้ออก บ่แม่นเนื้ออกไก่ เนื้อสะโพกไก่พี่น้อง หมักซอส หมักซอสน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส แล้วก็น้ำมันงา แล้วก็ซีอิ๊วดำหวานเนาะพี่น้องเนาะ หมักไว้ 2 ชั่วโมงนี่ครับพี่น้อง อันนี้เครื่องมันก็มีนี่ครับ ที่จะผสมเฮ็ดหน้ามันครับ สิมีแครอท มีถั่วลันเตาเนาะพี่น้อง แล้วก็เขาเอิ้นหยังว่า มันหมู แคบหมูนะครับ แคบหมูเฮ็ดเองทอดเอง แล้วก็กุนเชียง อันนี้น้ำราดมันเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเห็ดหอมพี่น้อง เห็ดหอมตุ๋น เห็ดหอมตุ๋น ตุ๋นเครื่องน้ำมันงา แล้วก็ต้มให้เปื่อยนะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเห็ดหอม นี่เห็ดหอมครับพี่น้อง อันนี้ออนท็อปด้วย ผักหยังก็เอิ้นว่าผักโสภณเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือหม้อดินที่เฮาจะอบพี่น้อง หม้อดิน อย่าว่าหม้อดินเนาะ หม้อสแตนเลส <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ มา ก่อนอื่นเฮาก็มาเฮ็ดพี่น้องเนาะ ขั้นตอนเป็นแบบใดมาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ขั้นตอนมีหยังแด่บ่พี่น้อง ขั้นตอนแรกเฮาก็ใส่ข้าวเนาะครับ เฮาก็กาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ข้าวอบหม้อดินเด้อพี่น้องเด้อ ใส่พอประมาณพี่น้องเด้อ ใส่หลายมันก็สิล้นหม้อนะ ส่ำนี้มันก็เดี๋ยวมันก็ขึ้นหม้อเอง ใส่เบิดแล้วล่ะไป เห็นว่าก็ได้ จั่งใดก็ล้นหม้อก็ล้นหม้อแล้วล่ะพี่น้องเนาะ นี่คือข้าวที่เฮาแช่ไว้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็เครื่องที่เฮาเตรียมไว้เนาะพี่น้องเนาะ แครอท แล้วก็ถั่วลันเตาเนาะครับ ใส่ไปเลย มันหมูเนาะครับพี่น้องเนาะ มันหมูแข็งหรือมันหมูเจียว ให้มันกรอบ อันนี้เอาไว้ทีหลัง อันนี้เอาไว้ทีหลัง ไว้ใส่หน้ามันนะครับ แล้วบัดนี้น้ำอันนี้เป็นน้ำซุปเด้อพี่น้องเด้อ น้ำซุปปรุงรสอย่างดี มีน้ำมันงาพร้อม เฮาก็เป็นแทนเป็นเฮ็ดเป็นน้ำซุปได้ พอดีเลย ใส่เบิด ใส่แล้วเฮาก็คนเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เนี่ย เห็นบ่ อันเด้พี่น้อง เฮาก็คนเด้ อันนี้คือข้าวอบ ข้าวอบหม้อดินเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย พอได้ที่แล้วบัดนี้เฮาก็สิมาแต่งหน้า เอาเครื่องเน้นๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาเครื่องเน้นๆ เลย อันดับแรก เฮาก็ใส่อกไก่ที่เฮาเตรียมไว้ บ่แม่นอกไก่ สะโพกไก่นะครับ ที่เฮาเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวมันก็สุกเองของมันเองนะครับ ตุ๋นไว้ประมาณ 12 นาที เฮาสิอบไว้ประมาณ 12 นาที น้ำมันนี่ถิ่มบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ใส่ลงไปเลย เพราะว่าน้ำปรุงรสอย่างดี อันนี้คือกุนเชียงนะครับพี่น้อง กุนเชียงที่เฮาเตรียมไว้ ทอดเด้นะพี่น้อง ทอด ทอดอย่าให้ไหม้เด้อ เนี่ย เฮาก็ใส่ข้างๆ นี่ไว้ครับ เพราะว่าเฮาแต่งหน้ามันน่ะนะ โอ้ย หอมน้ำมันงาพี่น้องเอ้ย นี่ เห็ดหอมพี่น้อง เห็ดหอมมักหน่อยใส่หน่อย มักหลายใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดหอมตุ๋น เนี่ย ผักโสภณที่เฮาเตรียมไว้เนาะพี่น้องเนาะ เนี่ย ข้างหน้ามันเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเบิ่งออกหน้าตามันสิเป็นแบบใดพี่น้อง บ่ต้องใส่หลายก็ได้ดอก ผักนี่ บัดนี้เฮาก็มาปิดฝาพี่น้อง เนี่ย เฮาสิอบไว้ เฮาสิอบด้วยแก๊ส แก๊สตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เดี๋ยวเอาของออกก่อน เพราะว่าของมันเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือน้ำราด ราดเนาะ เวลามันแล้วล่ะพี่น้องเด้อ ซีอิ๊วหวาน น้ำมันงา แล้วปรุงรสด้วยออกที่มันหวานจักหน่อย เพราะว่าที่ถ้ามันสุกแล้วเฮาสิมาราดหน้า ราดข้าวเนาะครับพี่น้อง เวลามันสุกแล้ว เก็บของออกก่อนนะพี่น้องเนาะ บัดนี้เฮาก็เอาเตามาเนาะพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเห็นบ่ ข้างเลย เตาปิกนิกเฮานี่ล่ะพี่น้อง เปิดไฟไว้ 12 นาที เฮาก็มาเบิ่งกันพี่น้องเนาะ เฮาก็เปิดไฟเลย ปึ๊บ นะฮะ ไฟปานกลาง เนี่ย เฮาสิอบไปจั่งซี้ ไป ห้ามเปิดฝาประมาณ 12 นาทีเนาะพี่น้อง เห็นบ่ ก่อนที่เฮาสิ นี่เห็นบ่ครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวมันสุกแล้วเฮาสิมาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ขอเวลาอีก 12 นาที เฮามาเปิดเบิ่งอีกทีหนึ่งว่าเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามกันต่อไปพี่น้องเด้อ พี่น้อง สุกแล้วเด้ บัดนี้ 12 นาทีผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ มาเปิดฝาเบิ่งเนาะ โอ้ย เห็นบ่พี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บบ่ ข้าวหม้อดินเนาะพี่น้อง ทรงเครื่องจ้ะ บัดนี้ก็สิราดน้ำจิ้ม เพื่อสิไปคลุกกับข้าวอีกทีหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องบ่ต้องห่วงดอก รสชาติเป็นแบบใดเนาะ เป็นไงพี่น้อง ให้เบิ่งคักๆ เนาะพี่น้อง อ่ะ พี่น้องเอามากินนำกันเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้เนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องสุขที่ฮักแพงสุผู้สุคนเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้คือเฮ็ดให้เห็นล่ะพี่น้อง ข้าวอบหม้อดิน พี่น้องลองเบิ่งดูเหีย เป็นตาแซ่บบ่ ข้าวอบหม้อดินพี่น้อง อายทวนๆ เมนูล่อเด็กน้อยพี่น้อง ผู้ใดมาเบิ่งบ่าวหนองคายเห็นแล้วก็เบิ่งเฮ็ดเป็น แล้วก็ไปเฮ็ดให้เด็กน้อยกินเด้อพี่น้อง แซ่บเด้ เนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็อย่าว่าผมเด้อพี่น้องเอ้ย อุ้ย ไปอยู่บ้าน <laughs> ลูกเมียไปอยู่บ้าน มีสนุกแต่งตัวเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ลางคนว่า เอา บ่าวหนองคายคือบ่ออกคลิปจักเทื่อแด่ แต่งคือเก่าเด้อว่าซั่น ลางเทื่อข้อยก็อยากอายเด้อพี่น้องเด้อ ลางเทื่อข้อยอยากอายคือกัน แต่ว่าเป็นความสุขเนาะพี่น้องเนาะ ความสุขให้พี่น้องทุกคนได้ม่วนได้หัวนำกัน พี่น้องเบิ่งดูเพิ่นเป็นตาหน่ายบ่เนี่ย ชุดข้อย คักบ่พี่น้อง เนาะ ความสุขเด้อพี่น้องเด้อ เป็นการบันเทิงเล็กๆน้อยๆเด้อพี่น้องเด้อ ก่อนอื่นเฮาก็สิมากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวอบหม้อดินแม่นบ่พี่น้อง เครื่องเต็มๆแน่นๆ ก่อนอื่นเฮาก็มาคลุกเคล้าคนซะก่อนพี่น้อง ให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง พี่น้องลองไปเฮ็ดกินเบิ่งเด้อ เมนูล่อเด็กน้อยพี่น้อง มึงดูพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้องว่าเพีย พุ้นน่ะ ไอฮวนๆ เป็นตาแซ่บฮ้ายพี่น้อง เพราะว่าผมเฮ็ดหลายอยู่เด้ บ่แม่นว่าบ่หลายเด้ น้อยๆ บ่น้อยเด้ หลายเด้ ก่อนอื่นเฮาก็เนี่ยครับ สีข้าวเป็นจั่งใด สีข้าวเป็นตาแซ่บเนี่ย มาซิมนำกันพี่น้องเด้อ เครื่องเน้นๆ เนื้อไก่ เนื้อสะโพกไก่เน้นๆนะพี่น้อง เห็นบ่ อันน่ะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง กินผู้เดียวบ่เบิดดอกพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดโชว์พี่น้อง เฮ็ดโชว์ เฮ็ดโชว์ตัวเจ้าของนำ จะเป็นผู้งามกะดักกะดอพี่น้องเอ้ย บ่จักได้สิพาก เอฟซีขอมา บ่าวหนองคายก็เลยจัดให้ว่า โอ้ย แต่งตัวคือเก่าให้เบิ่งแหน่ว่า ก็เลยข้อยก็จะเอาไปเอามา ข้อยก็เลยสิเปลี่ยนเพศไปแล้วพี่น้องเอ้ย จะว่านมข้อยข้างละ 2 กิโลพี่น้อง <laughs> คักบ่พี่น้อง อย่าเว้าแฮงหลาย อย่าเว้าแฮงหลาย เขาเจ้าสิว่าให้ ลูกเมียบ่อยู่ <laughs> ก่อนอื่นพี่น้อง เบิ่งแก้วบ่าวหนองคายดู คักบ่ นั่น บ่แม่นเบียร์ บ่แม่นเหล้าเด้พี่น้อง น้ำเปล่าเด้อพี่น้องเด้อ น้ำเปล่า น้ำเปล่า โอ้ย เสียง แต่บ่ได้กินเบียร์เนาะครับ คือสิคัก โอ้ ครับ ว่าซั่นค่ะ คือสิคักเนาะ ก่อนอื่นเฮาก็สิมากินนี่ก่อนพี่น้อง กินน้ำก่อน ร่องคอ ร่องคอ จักเล็กจักน้อยนะพี่น้อง นมข้างละ 2 กิโลเป็นจั่งใดพี่น้อง เป็นตาคันบ่ ข้อยละอด โอ้ย ข้อยก็อยากเว้าซื่อดอกไป ข้อยก็อยากคันของเจ้าของอยู่เด้ <laughs> มันจะเป็นคัก พี่น้องเอ้ย เบิ่งชุดข่อยพี่น้อง คนเขาเว้าเล่นเด้อพี่น้อง เตเรนเตน เตเรนเตน เตน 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 เฮ้ย คักบ่พี่น้อง เบิ่งข้างหลังบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าชุดมันน้อย อย่าไปบอกผู้ใดนะ ข้อยก็อยากอายข่อยคือกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่ตายังว่าข่อยอยู่ โอ้ย เปลี่ยนเพศแต่ยามใดเนาะ อ่ะ อันดับแรกบ่ต้องเว้าหลายใหญ่ห่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอามาซิมนำกัน ว่ามันรสชาติแล้วมันแซ่บขนาดใด ส้น โอ้ย บ่อยากเว้าถึง หอม หอมน้ำมันงา หอมเครื่องปรุง หอมเนื้อ หอมไก่หมัก หอมกุนเชียง หอมไปหมดทุกอย่าง แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย บ่อยากพากย์หลาย เนื้อไก่เน้นๆ พี่น้อง อย่าไปเอาอกไก่เฮ็ดพี่น้อง ถ้าพี่น้องเฮ็ด เอาเนื้อสะโพกไก่แค่นั้นเอง เนื้อสะโพกไก่มันสินุ่ม มันสิหอม เวลาเราหมักเข้าเครื่องแล้ว การหมักอยู่ หมักทิ้งไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อไก่มันสินุ่ม สิหอม โอ้ย โอ้ย ครับ เห็ดหอม เห็ดหอมนี่ก็ตุ๋นได้พี่น้องเอ้ย น้ำมันเวลาเขาตุ๋นเนี่ยอย่าไปเททิ้ง เอามาทำน้ำซุปอีกทีหนึ่ง มีความสุขเด้อ พกเอ้ย เป๋เอ้ย เป็นไดก็ได้ยินข่าวว่า ไม่อยากอยู่ละติบ้าน ทนเอา ทนเอา สู้ๆ <laughs> สู้ๆ เด้อ บักหลาเลย โอ้ย แซ่บนะ บอกเราจะเก่งในโลกโซเชียลหลาย <coughs> เบิ่งนี่ล่ะ เบิ่งเป็นตัวอย่างเนี่ย บ่กล้าฮอดไลฟ์สด มึงฮู้จักบ่เนี่ย กูนะ เป็นแผลในสังคมเรียบร้อยแล้ว เป๊กเอ้ย <laughs> กูนะ โอ้ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย แซ่บเด้อค่ะเด้อ ผมข่อยก็งามงามพี่น้องเอ้ย นมข่อยก็ข้างละ 2 กิโลเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ บ่อยากพากย์พี่น้อง มันเข้ากันอีหลีเด้อ มันแซ่บดี นุ่ม หอมละมุน เหมือนเราไปกินในภัตตาคารเลยพี่น้อง ภัตตาคารระดับ 5 ดาวนี่เว้าซื่อเอาไว้ เอาไปเทียบใส่เลย ไม่แพ้ พี่น้องเด้อ เวลาเขากินไปมันบ่เข้า มันเข้ากันเรียบร้อยแล้วบ่ มันเลยไม่เกี่ยว มันเจียวหมูน่ะ มันแข็งน่ะ เอาไปเจียว มันสิหอมเข้าเนื้อ มันสิหอมเข้าในข้าวเลย นี่แหละคือเคล็ดลับ ขาดบ่ได้คือน้ำมันงาพี่น้อง น้ำมันงากับเหล้าจีน เหล้าจีน สุดยอดพี่น้อง กินแฮงบ่ได้ ลิปสติก เห็นบ่ ลิปสติกข่อยติด เห็นบ่ รูดแฮงบ่ได้เลย ต้องอ้าปากกว้างๆ เลยพี่น้อง เบิ่งผักโสภณดูพี่น้อง บ่ ลุกไปนำกันเบิดทุกอย่าง เมนูเรียกน้ำย่อย เมนูเอิ้น เมนูให้เด็กน้อยกินข้าวแซ่บพี่น้อง เมนูนี่นะ บ่ว่าแต่เด็กน้อยแล้วพี่น้องเอ้ย ฮอดผู้ใหญ่ ฮอดผู้ใหญ่ กินกะแซ่บ เนื้อไก่นุ่มๆ พี่น้องเอ้ย บ่อยากพากย์ เนื้อไก่นุ่มๆ ต้องเป็นเนื้อสะโพกเท่านั้นนะพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เนี่ย มันเว้าเล่นเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วตรงนี้นี่ ที่มันติดนี่ อย่าสู้ว่าบ่แซ่บนะ โคตรแซ่บเลยพี่น้องเอ้ย พอดีบอกจะฟัง แซ่บ เฮ็ดคือผมนี่ล่ะ ถ้าผู้ใดบ่มีหม้อนี่พี่น้อง หม้อเคลือบ หม้อเคลือบไปเฮ็ดคืออย่างผมเฮ็ดนี่ เว้าซื่อ เรียกน้ำย่อย เรียกให้เด็กน้อยกินอาหาร ตั้งโต๊ะให้เด็กน้อยกินอาหารนี่ โอ้ย ผมเว้าซื่อลงไป มาก เด็กน้อยกินเข้าไปแล้ว ย่านได้ร้องขอชีวิตล่ะพี่น้อง ผมไปเบิ่งพี่น้อง แคบหมูเห็นบ่ แคบหมูมันมันๆ นะพี่น้อง เอาไปทอด มันกรอบแล้วก็มาคลุกใส่นี่ หอมพี่น้อง เตะดังหวนๆ สุดยอดเมนูพี่น้อง หม้อมันหน่อยสุดดอก สมัยผมเฮ็ดเนาะ คือกินได้อยู่ประมาณเจ็ดคน หม้อใหญ่ หม้อเคลือบเนี่ยพี่น้อง หม้อเคลือบใหญ่ๆ ข้าวประมาณกิโลหนึ่ง เจ็ดคน เครื่องนี่แน่นปิ๊ดๆ แบบนี้ล่ะ แต่ว่าอันนี้มันหน่อยซื่อ เฮ็ดเครื่องหลาย มันก็เลยบ่หน้าตาที่บ่งามจักหน่อย แต่ว่าบ่ต้องห่วงเรื่องรสชาติ ผักโสภณพี่น้อง ครับ สุดยอด ลิปสติกติดแจ่ว เป็นผู้หญิงมันลำบากนะพี่น้อง ถ้ารักความสวยความงามเนี่ย ลิปสติกก็บ่อยากให้มันนั่นเด้ มันน่าเกลียด เราต้องอ้าปากกว้าง แซ่บพี่น้อง ผมกินเบิดครึ่งหนึ่งพี่น้อง อิ่มแล้วเด้นี่ พี่น้อง เฮ็ดตามที่ผมบอก ผมสิเฮ็ดนำเสนอแบบว่าเฮ็ดกับข้าวให้พี่น้องเบิ่งทุกคลิปทุกคลิป การทำ การเฮ็ดแบบเอาแบบง่ายๆ บ่ต้องไปพิถีพิถันหยังมากมาย รสชาติก็อร่อย รสชาติก็ดีก็เยี่ยม ฝากพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่ฮักแพง FC ที่ฮักแพง เอาความเป็นบันเทิงเนาะพี่น้องเนาะ ทำเป็นความบันเทิง เหมือนนมผมนี่นะครับพี่น้อง เหมือนนมหนู นมหนู นมผมนี่เลยเนาะ ข้างละ 2 กิโลนี่พี่น้อง เห็นป่ะ เป็นตาคันขี้ตาย ก็ขอบคุณพี่น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน ที่มาเบิ่งคลิปของช่องบ่าวหนองคายพาเว้าเด้อครับพี่น้องเนาะ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ หรือกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเบิ่งคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่มาเบิ่งคลิปของบ่าวหนองคาย ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย